ผมฉีกใบมะกรูดเข้าไปอีกครับพี่น้อง บางผู้บางคนว่าเอ๊ะใส่ใบมะกรูดหลายๆสิบ่ขิวบ่มันบ่ขิวครับพี่น้องเพราะว่าไก่สมัยนี้มัน เป็นไก่เลี้ยงหัวอาหารพี่น้องครับ ไก่บ้านกับผสมเด้ เดี๋ยวนี้นะครับก็คงสิยี่ห้อพี่น้องครับ ยี่ห้อหูจักยี่ห้อดังๆกันละ มีฟาร์มเลี้ยงอะไรพี่น้องครับเขาเฮ็ด นะสุอยางหอดปุ้งหอดปลานะครับเขาใส่เลี้ยงอหย่างเฮ้อ อาหารครับ อาหารยี่ห้อเขาอะละยี่ห้อดังอะละพี่น้อง บ่อยากเอ่ยซื้อ เพราะเป็นยี่ห้อดัง เขาสิฮู้จักกันดีเนาะ ผมเคยไปห้องเพลงประเทศลาวครับพี่น้องเคยไปเที่ยวอยู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านหน้านาด ทั้งแขวง นี่ละ เวียงจันทน์ ไปเที่ยวบ้าน FC ฮะ ที่ห้องเพลง บ่ตอนนั้นบ้านได้เล่นเฟซบุ๊กปะเด้ บ่ได้เล่นเฟซก็เลย มีแต่สีแดง มีแต่ยูยู ก็เลยบ่ได้ มีภาพที่ว่าสมัยก่อนนะ ของไอ้สีฟ้าเนี่ย เพราะว่านี่เฮ็ดมาเนี่ยผมก็ ไปหลายบ้านเลยครับ หลายจุด การตอบรับก็แตกต่างกันหลายหม่องครับ สีฟ้าจะน้อยนึง สีฟ้ามักส่งในนะ <laughs> ใส่น้ำจักหน่อยครับ เดี๋ยวมันสิแห้งโพดนี่ฮะ ผมมัก ไก่เป็นโตพี่น้องครับซับเป็นตอนๆนั่นสินะพี่น้องครับ มันได้อรรถรสในการกิน ลืมยังครับลืมใบกะเพรา ว่าเป็นหยังพี่น้องครับ นี่ก็ มาหั่นนี่ครับพี่น้อง มะเขือ ผมเฮ็ดกับข้าวผมบ่มักแบบว่า ถ้าเป็นไก่เป็นหยังอะนะ บ่มักสับเขาเรียกว่าพวกหั่นผักหั่นหยังอะเตรียมไว้เด้ผมล้างเสร็จผมมักมาหั่นใส่โลด ให้ได้เห็น สาสร้างมัน เบิ่งบ่จบกับ2 EP 2 ตอน ถ้าบ่ผู้ติดตามเนาะพี่น้องเนาะ นี่อาหารบ้านๆครับ มื้อนี้บ่ได้ใส่กะเพราเด้ กะเพราซื้อไว้หรือมา <laughs> คิดเกินแล้ว จะลืมเอามา หั่นมะเขือครับ ค่อยๆ หั่นครับ นี่มะเขือกรอบ เอามาปลูกหลายต้นแล้วตายหมด ขาดการดูแล มันต้องดูแลพี่น้องครับ นี่ครับ คลิปบ้านนอกบ้านนา คลิปอีสานบ้านเฮาครับ ผัดเผ็ดไก่ เอิ้นขั่วไก่ ใส่ก็ได้ เอิ้นอ่อมก็ได้ ใส่น้ำปลาร้าลงไปกับ เป็นแกงเป็นอ่อมปลาร้าไป ใส่ผักชีลาวไปก็แซ่บพี่น้องครับ อาหารการกิน พวกบักฮุ่งมะเขือ พวกแก่ๆ พวกพริกพวกหยังเนี่ย ผมโยนทิ้งแถวนี่แหละพี่น้องครับ มันเกิดเนาะ เนี่ย บักฮุ่งบักเคิงเนี่ยก็จะได้กินหน่วย เขาเรียกว่าวิถีชีวิตพอเพียง ต้องใส่สติ เขาต้องคิดให้เป็น สร้างให้เป็นนะพี่น้อง ความรู้ในโรงเรียนในห้องมันบ่สู้ความรู้อยู่ในอันชีวิตเจ้าของไว้หรอกพี่น้องครับ เดินทางชีวิตเจ้าของมันถืก เพิ่นว่า ความรู้มันบ่มีผู้ใดปล้นเฮาไปได้ แต่ว่าต้องรู้แบบทำมาหากินได้ ข่อยเจ็บนิ้ว ข่อยนิ้วเป็นแผลพี่น้อง อุ้ย แสบนิ้ว นิ้วเป็นแผลครับ มีดบาดนี่ละ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนี่ละพี่น้องครับ เบิ่งข่อยทุ่มเทปานใด <laughs> เดี๋ยวซอยเบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปก็อย่าลืม มาก็กดไลค์ครับ ถูกใจกดแชร์นะครับ เดี๋ยวซิมน้ำเบิ่งนี่ครับ สุดยอดครับ สุกแล้วครับพี่น้องครับ ผัดไก่ใส่มะเขือกรอบ ไก่เป็นตัวนะฮะ สับเป็นตัวเป็นตัวครับ ตอนใหญ่ๆ เผ็ดๆ แซ่บๆ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ มักก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปบ้านๆ คลิปอาหารอีสานบ้านเฮาครับ พี่น้องครับ กับผมทิดพรไปก่อน ทุกท่านมีความสุขเด้อ พ้อกันคลิปหน้า เจริญเจริญ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ